ชีวิตคนเฮาก็สิได้
คันว่าเฮามีหัวหน้าครอบครัวบ่เนาะคันมีครัวบ่แบบสิให้ยังว่าพากันสร้างกันซา
โดย โดย
มีกันแหละ
มีแต่สู้คนแต่เพื่อลูกเนาะไปทำการทำงานก็ให้คิดถึงหน้าลูกอนาคตของลูกเนาะ
แม่น
ส่งเสริมลูกเรียนเนาะ
โดยเป็นกำลังใจให้ขึ้นเนาะน้องไอเดียเนาะ น้องไอเดียก็เป็นตาหักหลายเพลง
แพงบ่แม่ลูก แพงแม่ เป็นคนฮู้คนดีของแม่เด้อ
บ่ได้ดื้อติเจ้า ฮะ
อย่าดื้อเด้อลูกเด้อ
คือสิบ่ดื้อหรอกเพราะว่าเพิ่นก็คล้ายบอกสอนแบบว่าเว้าง่ายบอกฟังหั้นเด้เนาะ
แม่นอยู่เนาะปกติเด็กน้อยบางคนซ้ำนี่สิแบบยังบ่เข้าใจว่าอยากได้พ่อใหม่ท่านซี่เนาะแต่น้องคนนี้ถามก็โอเคอยากได้อยู่คั่นบ่เนาะ
อืม เดี๋ยวว่าจังเจ้าเห็นแม่เฮ็ดเวียกผู้เดียว
โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบอร์สุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องทางพังไทยพังลาวต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนา Channel เมื่อนี้สาววาสนาก็ได้เดินทางมาบ้านดงมะแง้วมาหาสาวโสดคนหนึ่งเนาะสาววาสก็บ่เคยมาจ้าเทื่อหรือก็บ่เคยมาถ่ายทำกันเนาะก็มาเป็นครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ก็มาถามไทยเปิดใจหาคนฮักหรือว่าคนคุยจังใดเนาะสาววาสนาก็สิได้เข้าไปสัมภาษณ์ขึ้นเนาะหรือว่าขึ้นเลิกดากับสามีขึ้นมาจักปี หรือว่าเป็นโสดได้จักปีหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะสาเหตุอยู่แบบใดชีวิตครอบครัวอยู่กับไผแน่เนาะ ก่อนอื่นเนาะสาวาสก็ขอกำลังใจจาก FC สาวาสนาก่อนเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวาสนาในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะ ขอบคุณขอบคุณที่หักแพงเนาะ แต่สาวาสนากับ ขอบคุณขอบคุณที่บอกขามโฆษณาคลิปสาวาสนา Channel พร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยไปทักทายสบายดีขึ้นเลยเพราะว่าขึ้นอยู่แล้วตอนนี้เพราะว่าสาวาสนาก็มาฮอดเฮือนขึ้นแล้วเนาะ โอเคไปทักทายเลย
โดยสบายดี
โดยสบายดีเด
โดยสบายด้
อเนาะ
ี
อ๋อถ้าเฮาก็ได้มาครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะสวัสดีเนาะ
คิดถึง แมนอยู่เนาะ
โดย
สาวบัวมาหลายเถื่อแล้วบ่
มาหาแต่น้อง
ไอเดียบ่
ไอเดีย
อ๋อยัง
อ๋อ
แต่กะเพิ่งมาเห็นแม่น้องไอเดียเป็นครั้งแรก
โดย
<laughs> เป็นจังได๋ชื่อเป็นจังได๋เนาะเอ่ยขออยากถามชื่อ
ชื่อสาวใหญ่
สาวใหญ่
สาวใหญ่
โดย
อายุจักปีเอ่ย
30
30 ปี
โดย
น้องไอเดียได้ลูก
8
8 ปี
8 ปีโอ้เจ้าคนใด เจ้าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
ไป
อยู่ห้องปใดแล้ว
สอง
ปสอง คือเงาๆงอยๆแท้เป็นหยังอัน
เป็นไข้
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 อ๋อเนาะ
พอจังเสียงงอยๆเนาะ
โอ
เป็นไข่เนาะ
้ เป็นไข้มาจากมื้อแล้วลูก
สอง
30 30มื้อแล้ว
โอ้ยอันยังบ่เซาอยู่
โดย
ยังบ่เช้า
ไข่โดนเนาะเด็กน้อยสมัยนี้ไข่ได้หลายเนาะ
โดย
อืมแม่นอยู่
ช่วงนี้มันอากาศแบบร้อนเนาะ
โดย
อืมฮะ เป็นอะไรพ่อของน้องไปใช้นี่นะ
อันนี้ฮะเลิกกันแล้ว
อ๋อ
อืม
เลิกกันมาแต่โดนนะบ่
โอ้เลิก
ดนแล้ว
เพิ่นบ่ได้กลับมาเนาะ
บ่
อืม
อืม
แต่ลูกเจ้าก็มีคนเดียวเธอคนเดียวนี่
คนเดียวเพิ่น
อืม เพิ่นบ่มีแฟนตอนนี้ขึ้นโสดประสันว่าเนาะ
โดย
ก็
เสียเป็นติ
โดย ก็เลยอัน สิสอบถามอารมณ์ขึ้นเนาะบัดนี้เนาะว่าจังใดเนาะเปิดใจไว้บ่เนาะ
โดย
โสดแล้วก็ต้องเปิดใจเนาะ
โดย
หาคนฮักบ่
หาคนหักคนคุยคนหูใจนี่แหละเนาะ
โดย
อืม
ก็มีอันก็แต่ก็เปิดใจน้ำลายๆช่องนะวะ
ก็หลายอยู่
ก็ยังไม่ได้มีคนมาคุยบ่จังได
ยังไผเขียวอยู่
ไปเที่ยว
เพิ่นก็ตอบว่ายังชัดเจนเนาะยังไฟเขียวอยู่ช่วงนี้เนาะ
แม่นความ เนาะ
ยังไม่ได้ไฟเหลืองไฟแดงอย่างเลยเนาะ
โดย
เขียนว่าสิไฟเหลืองเลยนะ
คิดว่าอันไฟเหลืองก็เลี้ยวซ้ายไฟเขียวก็เลยเลี้ยวซ้ายนะบ่แม่นเนาะ
ยังเขียวชนิดขึ้นมาเนาะ
เออยังเขียวสนิทอยู่เนาะ
โดย
แต่ยังบ่ทันมีหรือว่าเจ้ามีอยู่บ่โทรศัพท์โทรหยังนั้น
มี
ก็มีอยู่เนาะ
หาที่ซ่อมมาแล้ว
อ๋อมันเป็นหยังนะ
หากระเปงบ่
มันอันตกน้ำลานติ สาดน้ำใส่
โอ้ถึกนานแล้วมันเปิด
อืม
แบบมัน
บ่ได้หรือว่ามัน
ซื้อได้จักปีแหละ
ตั้งแต่2015
ฮึ แต่2015
เนาะผม
ทนทานแท้
เบิ่งดูข่อยเบิ่งอย่าเบิ่งยี่ห้อได้เป็นจังได๋อันนี้
แสดงว่าจะ ได้ตั้ง 6 7 8 ปี
Oppo
ป้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แรม 3อ่ะ
เพิ่นซื้อมาตั้งแต่ปี 2015
ซื้อเองบ่
แม่นซื้อเอง
บ่ธรรมดาเนาะ
คุ้มค่าอยู่เด้อเฮ้ย <laughs> ถือว่าคุ้มค่านั่นเนาะ
ซื้อคุ้มค่าเนาะ
เลย
มึงสาวาสเบิดไปตั้ง3-4หน่วยเนี่ยเนาะ
เออ
<laughs> เพิ่นมีโทรศัพท์สาเหตุที่ว่าเพิ่นบ่ได้ดมไผเพราะว่าโทรศัพท์เพิ่นเพเนาะ
โดย
เพิ่นกำลังแปลงมาได้ว่าซั่นว่า
อืม
โดย
แปลงมาได้จักมื้อเลย
จะสองสามมื้อนี่แหละ
อืม
เบิดเท่าไร
อืม
บัด450,000 กีบยืมเงินแม่ใหญ่แปลง
โอ้เกือบ500,000 เนาะ
ยืมเงินแม่เจ้าว่าแปลง
แม่ใหญ่
แม่ใหญ่เนี่ยแม่ตู้บ่สิจังได
โดยโดย
อ๋อ
เพราะว่าเราเคยใช้มันจนมาฮอดโทรศัพท์เครื่องนี้ได้ฮอด15ปีแต่ปี2015ก็ถือว่าโดนพอสมควรเนาะ
โดย
โดนเนาะเกือบ
โดย
จักปีสามเอย
แม่น
บ่อันแต่มันออกหา2015
8ปี อ๋อ
ออก2015แต่ข้อยใช้ให้ได้ ประมาณ30 ปีนี่แหละ
อ๋อ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เข้าใจผิดเนาะ <laughs> คิดว่าใช่แต่ชื่อแต่2015
เออตกใจว่าโอ้ยเนาะ
แต่พอทั้งไหนใช่เจ้าอยู่เฮือนกับซ่านกับไผจะอยู่เฮือนน่ะ
อยู่กับน้องสาว
อ๋ออยู่กับน้องสาว
โดย
แม่เจ้าได้ใช่
แม่ข้อยกับพ่อข้อยเลิกกันแล้ว
เลิกแล้วกลับไปอยู่ใช้ขึ้นนะ
เพิ่นก็อยู่ต่างหาก
อ๋อขึ้นแยกคืออยู่เนาะ
โดย
เจ้าก็มีน้องกันจักคนอยู่นำพ่อแม่เจ้านี่
อันข้อยอยู่กับน้องข้อยซื่อๆอยู่กับน้องสาวแล้วก็ผัวกับผัวเพิ่นแล้วกับหลาน
อ๋ออ๋อ
กับพ่อกับลูก
โดย
บ่ได้อยู่น้ำน้องไอเดียบ่
อืม
อยู่นำกันนี่แหละ
โดย
บัดนอนได้ซะ
นอนพูดนอนเรือนน้องสาวพู้น
บ่ได้นอนนั่นเฮือนน้องไอเดีย
บ่
ฮ้อน
น้องไอเดียว่าฮ้อนเนาะน้องไอเดียเนาะ
อืม บ่มีพัดลมบ่ซะน้องละ
ถ้าแม่ มีว่าพัดลมจ้ะ
เยี่ยมไปแล้ว
มันตายแล้ว
อืม
พัดลมตายก็ได้เป็นบ่นอนบ่ได้บัดนี้เนาะน้องดา
โดย
เพื่อนก่อเนาะ
น้องไอเดียสมมติว่าแม่เปิดใจหาอันพ่อไม่น้องไอเดียก็ให้แม่มีอยู่บ่ลูก
ฮ้อนเด้
ไม่มี
อืมถือว่าพร้อมบ่น้องละ
ปะทะ
บ่จัก
บ่จัก
บ่จักแต่ว่าให้มีขึ้นว่าเนาะ
เออเพราะว่าแม่โสด
ขึ้นว่าให้มีได้ แม่นอยู่น้องขึ้นก็บ่ได้
โดน หลายปีแล้ว
ห้ามบ่ได้หึงหวงหรอกเนาะ
โดย
แบบคือทางพ่อเพิ่นก็หลังจากเลิกลากันเพิ่นก็ได้มาหาทางน้องเพิ่นอยู่บ่
บ่ได้มา
อืมเลิกกันตั้งแต่น้องเพิ่นอายุจักปีเอ่ย
บ่ได้มาใกล้เลย
แต่ตอนนั้นน่ะเพิ่น5 ปีแล้วนะ
อืมก็ถือว่าเลิกกัน
อืม
จักปีแล้วตอนนี้นะ
3 ปีเนาะ
ตอนนี้ฮะ บ่ฮอดมั้ง5 ปี4 ปีเพิ่น4 ปีนี่แหละ เพิ่นเลิก
เจ้าก็เห็น
คนบ้านเดียวนี่แหละ
บ่
เจ้าก็เห็นอยู่บ่หน้าพ่อเจ้าลูก
เห็น
เพิ่นก็มาหาเจ้าอยู่บ่ เพิ่นก็บ่ได้ส่งเงินให้เจ้าบ่
เขียนอยู่
ส่งอยู่บ่
ส่งอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้บ่ได้ส่งเนาะ
เพิ่นไปสร้างครอบครัวใหม่แล้วบ่
ยังบ่ฮู้ตอนนี้ค่ะ
อืมยังบ่ฮู้เนาะ
พวกเพิ่นบ่ได้โทรมาเลยเนาะ
แม่น
อืม
น้องไอเดียกี่ฮอดบ่ลูกกี่ฮอดพ่อบ่
คิดฮอด
ถ้าใหญ่สิไปหาขึ้นอยู่บ่ลูก
จัก
จัก
ยังบ่จักเนาะกี่ฮอดเรื่องกี่ฮอดแต่ยังบ่ฮู้ว่าสิไปหาได้บ่ยังบ่ฮู้ขึ้นว่า
อืม แบบทางอันทางน้องไอเดียเพิ่นกินข้าวเพิ่นกินยาแบบใดก็เอ่ย
ยาซาร่าหรือซาร่าที่มีผมโกดค่ะ
อืมของเด็กน้อยแล้วเนาะ
โดย
อืม
อัน กวดละ50,000
อ้าวคือแพงแท้
50,000ผมว่าอยู่พี่นะ
โดย50,000ซื้ออยู่ห้างค้าเด้บ่ได้ไปซื้ออยู่คลินิก
บ่ถ้าบ้านเฮานี่ห้านค้ากะสิประมาณ 30,000
25,000 25ได้30เนาะ
30
ซาร่าเขาโกดหั้นนะมันเป็นของไทยหั้นนะ
เออแม่น แม่นแม่นฮู้ฮู้ฮู้เด็กน้อยหกกุ
แม่น บ้านชาวบ้านน่ะอัน 30,000 เนาะ
แม่น
บางห้านก็35เบิดเท่านั้นบ่ฮอด50
ถ้าเฮามาซื้ออยู่ในอันน่ะ
50 อันนี้
อันนี้อยู่พี่แถวนี้แพงเนาะ
คลินิกก็มีแต่ 25ได้ 20,000 นี่แหละ
แม่น
เครื่องแพงเลย
เครื่องแพงนะอยู่พี่ค่ะ
แม่นอยู่
50ถือว่าถ้าว่าชื่อสองขวดก็100,000
เออ แม่น
อืม
แม่นอยู่เนาะ
เออ
สมมุติว่าทางน้องเพิ่นนี่กินยาเม็ดบ่ได้บ่จังได
บ่ได้เพิ่นกินมีแต่ฮากออกอย่างเดียว
แบบเฮาบ่แบบทับๆๆแล้วกลัวน้ำบ่
อืม
บ่ได้
บ่ได้บ่คมบ่
เพิ่นบ่เคยกิน
เพิ่นฮู้แล้วเนาะ
อ
บ่เคยกินหั้นนะ
ืม
มีแต่กินยาใครต้องกินยาน้ำก็ลงอยู่บ่เวลากิน
ลงอยู่
อืม
เจ้าให้กินเทื่อละจักบ่วง
สาม
สามบ่วงพอขึ้นใหญ่แล้วเนาะ
โดย
4ชั่วโมงแล้วกินเทื่อ
แม่น4 ชั่วโมงกินเทื่อหนึ่ง4 ชั่วโมงกินอีกเทื่อหนึ่งหั้นนะ
โดย
เออมานี่ทางยาเพิ่นก็ถือว่าแพงเนาะเฮ้ยเนาะ
แพงแพง
โอ้
ยอมรับว่าแพงเลยเนาะ
แม่นเพราะว่าอยู่ในแถวอันแถวบ้านเฮาพุ่นน่ะเงิน50หรือ60,000สิได้ยาซองกวดแล้วก็มียาหัวหอมพร้อมแล้วก็ได้
แม่นอยู่
โดย
หลายอย่างประมาณ 3-4อย่างข่อยส่วนหลาย
แม่นอยู่
แม่น
ทำเอยมาซื้อให้ลูกหั้นนะ
บ่ได้อันนี้ คันว่ายาเงิน100,000ก็ได้แต่ยาสองกวดเท่านั้น
เลย แม่นอยู่เนาะ
อืมถือว่าแพงเนาะ
เครื่องแพงบัดหาเงินบัดบ่ได้บัดนี้เนาะ
โดย แม่นมีแต่
แม่น
หาเงินยาก
ปัจจุบันเจ้าไปเฮ็ดหยังค่ะแต่ละมื้อละเว้นไว้นี่
หาหน่อไม้เปลี่ยนกันไปเทื่อก็กับน้อง
หาหน่อไม้ขายได้บ่าจังได
อืม
หาหน่อไม้ขาย
อ๋อพอได้อยู่บ่แต่ละมื้อมื้อละแสนอะไร
มันบ่ได้ดอก
อ๋อ
มื้อ50-60พันนี่แหละ
ได้พอได้ซื้อชีวิตในครอบครัวเนาะ
โดย
หาในห้วยบ่หน่อไม้ไกลบ่
แม่นไกลเติบนั่นแหละ
อ๋อไปก็ไปคนเดียวบ่มีหมู่อยู่บ่
มีหมู่ไปนำบางเทื่อก็
ถ้าหยอกเนาะฝนตก
โดย
โดย
คิดว่าไปคนเดียวย่านได้สิล่ะ
อันนี้แหละปัญหาที่เพิ่นอยากเกิดอยากมาเปิดใจเนาะ
โดย
โดย
เพราะว่าเฮาก็เป็นโสดมาก็หลายปีแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โดย
ก็บ่ได้ไปไสเพราะว่าอยู่นำลูกเบิ่งลูกแน่แม่นบ่
โดย
โดยเมื่อก่อนน่ะไปไทยเมื่อก่อนน่ะ
อ๋อเมื่อก่อนน่ะไปไทย
โดย
ลูกจะไปกับไผซะ
ไว้กับน้องสาวกับพ่อเฒ่า
อ๋อ
สมมติว่าเปิดใจเนาะสมมติว่ามีหนุ่มๆหรือว่าหนุ่มต่างประเทศหนุ่มทางลาวทางไทยก็ตามแต่เนาะ
โดย
หรือว่าสมมติว่าเพิ่นฮักเจ้าแล้วเพิ่นอยากให้เจ้าไปทำงานทำการอยู่กับเพิ่นแบบนี้เจ้าก็สิไปได้อยู่บ่
ตัวนี้ฮะคุยกันอีกเทื่อหนึ่ง
เรื่องนี้คุยกันตามดังเนาะ
แม่นๆ
โดย
อืม
แต่ว่าเรื่องฮับอายุของภายซ้ายหรือว่าเจ้าฮับได้แต่เท่าไหร่ลงมา
60 50 40ต่ำสุด
อ๋อต่ำสุด40แบบนี้
อืม
โดยโดย
เนาะ เพราะว่าเพิ่นอยากได้เป็นรุ่นใหญ่แน่
50 ลงมา
โดยโดย
เนาะ อืม
เพราะว่า
ก็เฮาจะเอาน้อยหลายมันก็ย้าน เนาะ
โดยเพราะว่าอยากได้เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ให้เพิ่นเพื่อให้เพิ่นเป็นผู้นำหั้นนะ
โดย
ถือว่าดูแลเราได้
โดย
โดเด่น
ดูแลครอบครัวเราได้แล้วก็
แม่นอยู่
ฮักแพงลูกเราส่ำนี้ก็โอเคแล้ว
โดยแต่เจ้าก็ฮักขึ้นน้ำกันหั้นแหละต่างคนต่างฮักกันแต่จังอยู่น้ำกันได้เนาะ
โดย โดย โดย
แม่นๆๆ
แต่ว่าสมมติว่าหนมพังใดเจ้าก็บ่ได้ติว่าล่มได้เบิดบ่
ในใจก็อยากได้ประเทศนอกก็แล้วแต่บุญวาสนา
อ๋อ
อืม
ก็แล้วแต่บุญวาสนาว่าสิเจอกันบ่าวพังใดเท่านั้นแหละเนาะ
โดย โดย
ประเทศนอกก็คือประเทศไทยบ่หรือว่าสหรัฐอเมริกาบ่หรือว่าประเทศใดก็ตามเนาะ
เข้าใจ
โดย
ประเทศใดก็ได้ใช่ไหมเนาะแต่ว่าว่าวคนดาวนี่ก็เคยมีมาแล้วเนาะ
โดย โดย
นี่แหละสาเหตุที่บ่อยากเอาคนบ้านเดียวกันบ่หรือว่า
มันก็
แม่น
คนลาวเนาะ
อืม
โดย
โดย
ที่ผ่านมาก็เคยเห็นบ่ก็เลยบ่อยากได้
แม่น
แบบ
อ๋อ
คนที่สาวว่าสาเหตุที่เลิกได้เขาอันพอของน้องนี่
จ้ะ ตัวนี้อ่ะสาวใหญ่เว้าให้บ่ได้เด้อ
อ๋อเลยค่ะก็
เรื่องส่วนตัวเนาะ
โดย
ย่านว่าแบบเพิ่นอันเลิกล่ากันมีพิษเถียงแบบใดหั้นนะจังได้เลิกกันสาเหตุหั้นนะ
ตัวนี้สาวใหญ่เว้าให้บ่ได้ตัวนี้
อื
เพิ่นบ่บอกเนาะเหมือน
ม
โดย
เรื่องนี้เพราะว่า ก็ยาบ่เป็นหยังเนาะ
โดย
มีแต่เฮาฮู้ว่าเพิ่นเลิกลากันหรือว่าเพิ่นโสดแล้วก็จบเนาะ
แม่นอยู่ โดย
โดย
เออโดยแล้วก็เรื่องอีกอย่างก็มันผ่านมาแล้วเราก็บ่อยากค้นคว้าออกมาเนาะ
โดย
โดย
บ่อยากเว้าออกมาว่าซะมันผ่านไปแล้วให้มันผ่านไป
โดยโดย
โดย
โดยมีแต่เริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะ
บ่อยากมีเรื่อง
แม่น
แม่น เราเข้าใจอยู่เนาะ
แม่นอยู่เนาะ
แม่นว่าสิมาเว้าเรื่องพื้นหลังขึ้นมาเนี่ยก็เดี๋ยวผิดเถียงกันอีกย้อนยากอีกเนาะเออ
<laughs>
มันสิเว้ากันอยู่บ่เลิกอะไรปานนี้นะ
ถ้าหนุ่มๆมาหักมาดมก็มีแต่ว่าเว้าเรื่องอนาคตไปหน้าเนาะบ่ให้เว้าย้อนดังแบบนี้เนาะ
โดย โดย
แม่นแม่นแม่น
มีแต่ว่า มีแต่ว่าให้เว้าเรื่องใหม่ไปเรื่อยๆหั้นนะ
แม่นอยู่
โดยโดยก็เข้าใจทางเพิ่นเนาะ
โดย
แม่นอยู่เนาะเพราะว่าถ้าเพิ่นก็เคยไปทำงานอยู่ถกอยู่ไทยเนาะแสดงว่าเพิ่นนี่ก็สามารถสมมติว่าร่วมกันไปแล้วก็สามารถไปทำการทำงานได้อยู่เนาะ
โดย ได้
อืม อืม
แต่ตอนนี้ไม่ได้คิดอยากไปบ่
อยากนั่นแหละแต่ยังบ่มีเงินไป
คำไปนี่ต้องใช้จ่ายอย่างแน่
อืม
มีแต่ค่าบัตรค่าเบอร์แล้วก็ค่ารถ
เพราะว่าค่าวัดอยู่พี่แพงบ่อยู่พี่
อ๋อ
เฮ็ดแล้วแล้วบัตรน่ะมีแต่เราจ้ำตาซื่อ
อ๋อต้องมีเงินค่าลงไปเนาะ
อ๋อมีแต่แบบ มีเงินลงไปอย่างเดียว
โดย
อืม
ถ้าลงไปคิดว่าเป็นเงินเท่าไหร่ก็เอ่ย
3,000 บาท
ต้อง 3,000
3,000นี่แม่นลงได้เนาะ
โดย
โอ
กับเพื่อไป้กับเพื่ออยู่เพื่อกินเพื่อสิหางานได้อีกเนาะ
แม่น แม่น
ก็มีบ่ญาติพี่น้องอยู่ไทย
บ่มี
อืม นั่นแหละก็คือสาเหตุที่ว่าทางเพิ่นอยากได้เงินจำนวน3,000 บาทอยากไปไทยเพราะว่าทางเพิ่นนี่อยู่บ้านนี่ก็จักเขาสิหาจังเนาะคันเฮาหาหน่อไม้นี่เฮาก็ได้แต่ลำ40หรือว่า50หรือว่าแสนเนาะก็หลายสุดเนาะเฮาบัดสิมาเก็บโฮมมันก็บ่ได้เนาะเพราะ
แม่น โดย โดย
ซื้อ
ว่า
โดย
ยาดูขวดหนึ่งกับบ่พอเนาะ
ลูกก็ต้อง แม่น
แม่น
แม่นโอ้
ตอนลูกไข่นี่ต้องใช้จ่ายแต่ละมื้อเนาะ
แม่น
แบบยาแพงคือว่าแต่บ้านขึ้นเนาะ
อื
แม่น
ม อันนี้แหละสาเหตุที่แบบว่าเพิ่นนานาอยากไปหาเงินหาคำกันเนาะ
โดย
ครอบครัวคือเห็นนั่นแหละเอ้ยเนาะ
โดย
ถ้าไปก็มีแต่น้องไอเดียนี่เอาไว้น้ำน้องบ่
อืม
มันมีน้องสาวแล้วก็พ่อตู้
อืมตั้งใจก็บ่คิดฮอดแม่บ่ลูก
เพราะว่าให้ขึ้น กินฮอดก็อดเนาะเนาะลุงเนาะให้แม่ไปหาทำงานหาเงินให้น้องเรียนเนาะลุงเนาะ
คิดฮอดก็อดเอาเนาะ ก็อดเอา แม่นพอได้ซื้อขนมนะลูก
โดยเพราะว่าน้องขึ้นก็กำลังเรียนเนาะอยู่ปอใดแล้วเนาะ
ปสอง
ปสองเนาะสาระก็ทามอีกก่อนเนาะลืม
แม่นเพราะว่าก็
ลุงลุงลืมลืม
ก็คือทั้งเอื้อยนี่ก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
แม่น
อันบ่มีไร่บ่มีนา
อ๋อบ่ได้เฮ็ดเนาะ
อืม
คู่มื้อนี้ได้ซะ
โดย คุมื้อมีแต่ซื้อกินคุมื้อนี่ก็
ซื้อกิน
อืม
ซื้อแบบไรเข่านะเป็นสอบหรือว่าซื้อแบบว่า
เป็นโลหาได้มาแล้วก็ซื้อกิน
โลเท่าไรเข่านะอยู่นี่นะ
โอ้
โลละ18,000
โล 18,000
โลหนึ่งอะสิมาได้ด้ามเทื่อนี่นี่
โดย
ถ้าครอบครัวใหญ่ก็เทื่อนึงเนาะ
พอ หาหน่อไม้นี่ก็ไปขายได้ดิ
โอ
ขาย
้
อันนี้ว่าหน่อไม้น้องเจ้าว่าหานี่นะเนาะ
โดย โดย
ขึ้นกับปอก
เปลี่ยน
อืม
ขายนี่ประมาณได้เท่าไรชำนี่นะ
กันหา
60นี่แหละมาซื้อข้าวกิน
อืม
ซื้อข้าวกิน
ขายได้ปุ๊บนี่ก็ไปซื้อเขาเนาะซื้อเขาปองด้วยซื้อเขาเป็นโลเนาะ
โดย โดย โดย
อืม
เพื่อสีอันนั้นแล้วก็ซื้อไปเด็กเป็นนัวอีกเด้หลายอย่างซื้อเนาะ
โดย โดย
มันก็สิบ่พอใช้จ่ายหั่นแหละ
แม่นบัด
อืม นั่นจะซื้อยาลูกเลยเนาะ
ทางน้องเพิ่นบัด
โดย
เป็นไข้แน่เนาะ
โดย
โอ้ย
อืมนี่แหละปัญหาที่ว่าจะเฮ็ดจั่งใดเนาะเอ้ยเนาะ เข้ามาก็เป็นตาอีตนหนึ่งเพิ่นอยู่ได้เนาะแต่เฮาก็เข้ามาครั้งแรกอะ
แม่นอยู่เนาะ ก็สู่ชีวิตเนาะ
แม่น
สู่ชีวิตอันนำกับลูกโดยลำพังเนาะ
แม่น
ชีวิตคนเฮาก็สิได้
คันว่าเรามีหัวหน้าครอบครัวบ่เนาะคันมีครัวบ่แบบสิเฮายังว่าพากันสร้างกันซา
โดย โดย
มีกันแหละ
มีแต่สู้คนแต่เพื่อลูกเนาะไปทำการทำงานก็ให้คิดถึงหน้าลูกอนาคตของลูกเนาะ
แม่น
ส่งเสริมลูกเรียนเนาะ
แม่น
โดยเป็นกำลังใจให้ขึ้นเนาะน้องไอเดียเนาะ
โดย
อืมแพงบ่แม่ลูก
น้องไอเดียก็เป็นตาฮักตาเพลง
แพงแม่ เป็นคนฮู้คนดีของแม่เด้อ
บ่ได้ดื้อติเจ้า
อย่าดื้อเด้อลูกเด้อ
คือสิบ่ดื้อหรอกเพราะว่าเพิ่นก็คล้ายบอกสอนแบบว่าเว้าง่ายบอกฟังหั้นเด้เนาะ
แม่นอยู่เนาะปกติเด็กน้อยบางคนซ้ำนี่สิแบบยังบ่เข้าใจว่าอยากได้พ่อใหม่ท่านซี่เนาะแต่น้องคนนี้ถามก็โอเคอยากได้อยู่คั่นบ่เนาะ
อืม เดี๋ยวว่าจังเจ้าเห็นแม่เฮ็ดเวียกผู้เดียวแล้วอยากให้มีคนมาช่วยแม่บ่
โดย
โดย
ไปหาเงินหาคำนำกันเนาะ
โดย
สร้างสาเฮือนซาน ว่าซั่นซะเนาะจะได้คือบ้านคือเมือง
เดี๋ยวเบื้องหน้าแม่ขึ้น <laughs> เห็นแม่ห้องไห้บ่ลูก
เออเพิ่นน่ะแนวเลย
แม่เจ้ากาอีตูนเนาะแบบว่าขึ้นกาห้องไห้ตามใจขึ้นอะไรเนาะ
แม่น
ก็เล่าไปก็มีเรื่องตามจอกตามใจก็เลยคิดค่อยในใจก็ห้องไห้
อืม แม่นอยู่เนาะบ่ติไปเลยเนาะเรื่องบ่นี้บ่ถึกไปก็บ่ฮู้
อืม
แม่นอยู่เนาะ
ว่าซั่นจ้ะ
คนเฮากะ
ตอน
บ่มีภัยหรือว่า อยากทุกข์เนาะ
เลย
หรือว่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเกิดเบิ่งบ่อนมีเงินมีทองผู้ใดเนาะ
โดย
เลยเนาะ
โดย
ตอนผัวเจ้าอยู่เนาะตอนนั้นก็แบบว่าไปหาเงินกรุงเทพอยู่บ่
ตอนนั้นก็อยู่นำกันตอนนั้นก็
อื
อืม
หาเงินอยู่ในบ้าน
ม ได้จักปีไปทำงาน
ได้ 4ปีนี้แล้ว
อยู่ทางไทย
อืม
อืม
โดยโดย
ก็ให้ขึ้นสู้ๆเนาะเพื่อน้องไอเดียนะน้องไอเดียเนาะ
แม่นแม่น อืม
ก็ว่า โอเคอยู่น้องไอเดียกันเนาะเป็นคนที่เรียบร้อยเนาะน้องเพิ่นเป็นคนที่เว้าเข้าใจนะ
แม่นแม่นแม่น อืม อืม
ยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำบ่มื้อนี้
ยังตอนเที่ยงตอนเช้ากินแล้ว
อืม
เออแต่ข่าวเช้าแต่ข่าวเที่ยง
แม่
ยังตอนเที่ยงข้าวเช้ากินได้ตอนเที่ยงเช่นยังกินนะ
แกงหน่อไม้นะ
อืมขายแน่แล้วก็ไว้อันไว้เกงกินแน่เนาะ
อืม
โดย
มันหลายก็เว้งขาย น้องเจ้าก็ไปหามื้อนี้ก็ได้ก็อย่างนึงเนาะเอาหน่อไม้เนาะแหน่งหนึ่งมันแหละ
โดย
บัดยามพลได้สาแบบใดไปหารับจ้างแบบใด
ไปรับจ้างดำนา
อ๋อ
รับจ้างรับหน้า
วันเท่าไรเขาจ้างอยู่พี่นะ
ตอนนี้ยังบ่รู้ปีนี้ฮะ
อืม
แต่สำหรับปีกายนี่ฮะวันละ50,000
อื
อ๋อถึกเนาะ
ม
โดย
แสดงว่าบ้านนี่ขึ้นจ้างถึกอยู่แต่เครื่องของบัดแพงบัดนี้
แม่น
เพราะว่าชาวบ้านน่ะละลักแสนขึ้นไปได้ ปีนี้ยังสงสัยไปอยู่150,000เขาจ้างกันนะ
100,000ก็ยังบ่มีคนสามารถเลย
แสนหนึ่งก็มันหายากเนาะเท่านั่นเนาะ
แม่น อืม ถ้าว่ามีรถนี่พอมารับทั้งนี้ได้สบายเลย
เห็นอยู่มันรับไปแบบดำหน้าให้เนาะ
แม่น
โดย
จ้างบ้านละแสนเนี่ยขึ้นก็สิไปอยู่หรอกเนาะกินข้าวกับเจ้าของหน้าพร้อมเดี
โดย
อืม
คำไปก็ให้กินอยู่แล้วแหละอัน ของกินเนาะ
แกงหน่อไม้
บอกว่าไป
<laughs> ลาบชีน
<laughs> ไป
ยัง
ต้ม
แค่นี้
ก็กินว่าซั่นซะเนาะ
ไก่บ่
เลย
อ่า
เอาแต่ว่าก็สิบ่รบกวนทางเพิ่นเนาะ
เลย
โอ้ลมก็โดนพอสมควรเนาะ
อืม
เลย
แต่เฮาก็ใช้ทางแม่เพิ่นไปซื้อหด ซื้อ
ยาให้น้อง
ซื้อยาให้
ซื้อยาเนาะ
ไอเดีย
น้องเนาะ
มาให้ทางน้องเพิ่น
จะได้อันเศร้าไวๆแล้วน้องเด้อ
โดย
ได้ไปโรงเรียนเนาะ
โดย
โดย
โดยโดย
โดยขอบใจที่ขึ้นเสียสละเวลามารวมกับเฮานี่แหละเนาะ
โดย
โดยให้ขึ้นเจอเนื้อคู่คู่หักหรือว่าจริงใจกับเพิ่นไวๆเนาะ
โดย
ต้องเฮาก็โอ้ลมกับเพิ่นก็โดนพอสมควรเฮาก็สิได้ลำลาเมื่อก่อนเด้อน้องเด้อ
เลย
สาวไวๆเด้อดวงดะ
ลูกเด้ออ้าย
เอาเงินไปซื้อยาเนาะลูกเนาะ
โดยซื้อยากิน
ก็ให้ขึ้น
อ่ะน้องดะ
เดี๋ยวได้กูหน่อย
ผู้นิดผู้น้อยพ่อได้เติมกันซื้อยาเนาะน้องเนาะให้ชาวโรงเรียนจะได้ไปโรงเรียนไวๆเนาะจะได้เป็นอยากเป็นหยังลูกกันไปโรงเรียนน่ะ
แล้ว
อยากเป็นคุณหมอคุณครูหรือเป็นหยัง
จบมาอยากเป็นหยัง
เป็นหมอ
ยังเป็นหมอ
อยากเป็นคุณหมอ
เรียนเก่งๆเด้อจ้ะเด้อ
เรียนเก่งจะได้เป็นคุณหมอเนาะ
โดย
โดยป้าเฮาก็จะได้เดินทางไปทางอื่นกันเนาะบัดนี้เนาะสิได้
ให้แม่แน่เนาะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
โดย
ขอตัวล่ำลาขึ้นก่อนไว้สำนี้เนี่ยเนาะ
โดย
โดยสบายด
อ่ะสี บายดี
สบายดี
สบายดี
โดยเนาะ สาวาสก็ได้โอ้ได้ลมกับสาวใหญ่อายุ 30 ปีเนาะ เพิ่นก็เป็นแม่ฮ้างลูกนึงเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ น้องไอเดียก็เป็นตาฮักตาแพงเนาะ เพิ่นก็เว้าง่ายพังความเนาะ อยากได้พ่อใหม่อยู่ว่าซั่นว่า ถ้ามีหนุ่มๆ มาโอ้มาดมเนาะ ก็มาโอ้ลมได้ เห็นว่าเรื่องของอนาคตอยากไปอยู่นำบ่จั่งใดก็ขึ้นไปได้ สามารถไปได้อยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ได้มีหยังขัดข้องดอกเนาะ อีกอย่างหนึ่งครอบครัวเพิ่นก็บ่ได้แบบครอบครัวมีปานใดดอก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เข้าก็หาซื้อกิน หาเช้ากินค่ำมาแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปหาหน่อไม้ได้มื้อละ 40 50 บาทแบบนี้ก็แบ่งซื้อข้าวเป็นกิโลมากินเนาะ แล้วก็เดือก็ซื้อหืดซื้อยา ลูกบ่สำบายก็ยาก็แพงแพงอยู่ทางนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยถ้า FC สาวาสอยากมาเที่ยวหา หรือว่าอยากทำบุญ หรืออยากจีบเพิ่น โอ้ลม อยากเป็นชู้เป็นแฟนจั่งใดก็ว่าไป พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทักทายเข้ามาหาสาวาสนาได้เลยเนาะ สาวาสนาขอเฟซขึ้นเมือให้เนาะ บางที FC สาวาสขอ สาวาสจะแจกไปเลย โอ้ลมกันเองเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าเป็นแนวใด ชีวิตเป็นมาจั่งใดก็ทักทายหากันเอง สาวาสแจกให้ได้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าอยากมาเที่ยวมาหา อยากมาบ้านเพิ่นหรือจั่งใด มาบ่ถืกกะทักทายมาหาสาวาสได้ พามาได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยินดีสิเป็นสะพานฮักหรือว่าสะพานบุญให้ได้ทุกอย่างเนาะ ยินดีต้อนรับอยู่แล้วเนาะ โดยก่อนอื่นสาวาสก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อ FC สาวาสนาหลายๆ ที่ติดตามรับชมช่อง YouTube สาวาสแต่ต้นจนจบเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC สาวาสเบิดสุขุสุคนนั่นแหละเนาะ สิได้ลำลาขอตัวกลับบ้านสะก่อนมื้อนี้เนาะ สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี